มาอีกแล้วครับ ตูบป้าเหมียวซอยห้วยปางแดง ทางดินแดงนะครับ บอกไว้แต่เช้าแล้วนะครับพอดีไม่ว่างครับ เสิร์ฟก๋วยเตี๋ยวอยู่ไม่ว่าง โอ้ทางขึ้นก็ลำบากนะครับ ทางลูกรังครับแต่รถ แหนบก็ดียางก็ดีนะครับดูครับโอ้โห ดูครับโอ้ นั่น น้ำหกเลยนะครับ เฮ้ย ติดเลยวะ ทางไม่ดีนะครับ อ่าเด็ก โอ้แดดจัง โอ้ นี่นะครับ ป้าเหมียวไม่อยู่นะครับหาว่าเปิดประตูไว้นะครับโอ้ ไม่เห็นเปิดเลยครับ นี่ ผมก็เลย เอาถังมายองๆครับขึ้นไปเสียบตรงนี้ครับข้างในครับ เจ้าของบ้านไม่อยู่ เนี่ย โอ้ ผมขี้เกียจใช้ที่คีบแบตครับ ขี้เกียจรอครับ อ่ะ นี่ครับ ผมไปต่อสายไดโว่มานี่ ตั้งแต่ต่อสายมานี่เสียบปุ๊บ ติดปั๊บเลยนะครับสายมันขัดในครับ เนี่ยครับ เนี่ย ผมม้วนไว้นะครับ ถ้า ต่อต่ำกว่านี้ครับมันจะ ไอ้แช่น้ำตลอดนะครับผมก็เลย ต่อเอาได้อยู่นะครับ แนะนำให้ไม่ต่อดีที่สุดนะครับเปลี่ยนสายเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะไปซื้อก้ามปูมายึดยึด ยึดตรงท่อนะครับ เนี่ย ยึดล็อกไว้ที่ข้างนี้เลยนะครับ ยึดล็อกไว้ข้างนี้เลยนะครับดีกว่าครับ เดี๋ยวขากลับไปซื้อก่อนครับ เจ้าของบ้านไม่อยู่ แต่จ่ายตังค์ไว้แล้วนะครับ ถ้าไม่จ่ายนี่ผมยังไม่มานะครับ นี่ครับโอ้ บ้านก็สร้างหมด หลายบาทอยู่ <laughs> มีไฟนะครับนี่ไฟเข้านะครับ ตูบป้าเหมียว ซอยห้วยปังแดงทางก็ยังดินแดงอยู่นะครับ นู่นครับคอกหมูแต่ไม่มีหมูแล้วนะครับ เลิกเลี้ยงแล้วมั้งครับ <laughs> เลิกเลี้ยงแล้วครับ ขี้เกียจใช้ไดโว่ฮีทแบตนะครับโอ้ขี้เกียจรอครับ สิบห้านาทีขึ้น จะไปดีกว่าครับ ปั๊มไดโว่เคนโตะนิ้วครึ่งนะครับผมใช้อยู่อะ นิ้วครึ่งประมาณเจ็ดนาทีครับหมดถังพันลิตรนะครับ ตะกี้ยังโทรมาอีกบอก ให้เอาก๋วยเตี๋ยวไปส่งหน่อย อีกอีกอีกที่นึงครับห้วยกลาง เอาลูกชิ้นไปส่งหน่อยห้าสิบบาทโอ้ย ให้มาเอาเอง เกียดไปครับ สายไฟนี่ที่พ่วงมานี่เป็นสาย เล็กนะครับสายธรรมดา ผมใช้เนี่ย ผมว่าจะใช้สาย สีดำกลมๆอยู่นะครับ สักสามสี่เมตรสามสี่ร้อยครับใช้ดีครับสายพ่วงอ่ะ นี่สายมันเล็กครับ เดี๋ยวดูกันครับ เต็มยัง อ๋อใกล้หมดแล้วใกล้เต็มแล้วครับ นี่ น้ำนี่ไม่เคยขะนะครับ อ่างนี่ไม่เคยขะนะครับ นึกว่าน้ำคำนะครับสีดำเลย โอ้ย อยู่ยังไงไม่ขะสะขะไอ อ่างห้องน้ำครับนี่ ตรงนู้นใสอยู่นะครับ ตรงนี้เกือบดำเลยนะครับเกือบดำเลยครับ อ่างอาบน้ำไม่ได้สระ เอ้ยไม่ได้ขะ ขะนี่ก็คือว่าทำความสะอาดตักน้ำออกนะครับขะ ขะก็คือตักน้ำออกนะครับ โอเคครับแค่นี้ก่อนนะครับมันก็เป็นสแนล